โอ้ อะไรมันตู้เย็น ออกมาเลย ออกมา ออกมา ตู้เย็น ตู้เย็น ไม่ใช่พัดลม ไม่ใช่แอร์ โอ้ย มันไม่ใช่ที่อยู่ค่ะ ออกมา กรุณาออกมา อมเปียง เธอจะเป็นโจรเหรอ เปียง ปิดนะ ปิดนะ อมเปียง อมเปียง เอากันออกมาเร็ว เร็ว ลงมา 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 โอ้ย ดูเอาเองนะคะ ดูเอาเองนะ มันไม่ใช่เคนายแล้ว มันเป็นโจรแล้วนี่ ดู ขึ้นได้ ตอนแรกก็นึกว่าตัวอะไร จะทำกับข้าว ลงมา เชิญค่ะ โอ้ย ผดโพผดละ เฮ้ย แล้วขึ้นไปยังไงด้วยนี่ ออกมา เย็นเหรอ โอ้ย ดีไหมมันงับไว้ อย่า เอาอะไร ของหวานเหรอ จะเอาของหวานใช่ไหม เอาอะไร น้ำ ปีโป้เหรอ น้ำหวาน โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว ป่า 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 เดี๋ยวหาให้กิน โอ้ย ลำบาก